สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแสดงรายละเอียดข้อมูลของรถนะฮะ ก็ให้เราคลิกที่รถที่เราต้องการจะดูได้เลยครับ เช่นผมเลือกที่ แอล ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด นะครับ ก็จะบอกว่ารถอยู่ที่ไหนตรงไหนของแผนที่นะครับ แล้วก็สถานะอะไรก็คือสถานะเบานะฮะ วิ่งเบาอยู่ แล้วก็จะมีข้อมูลรายละเอียดต่างๆ เช่นเลขทะเบียนทิศทางความเร็วตอนนี้นะฮะ ไมล์สะสมอะไรเท่าไหร่ แล้วก็จะมีให้ดูสถานะนะครับ ว่าณเวลานั้นๆ รถคันนี้ทำอะไรอยู่นะครับ แล้วก็จะมีคำสั่งให้เราเลือกว่าเราจะสั่งล็อกประตู สั่งคลายล็อก สั่งตัดสตาร์ทเครื่องยนต์ สั่งส่งสัญญาณเตือนภัย สั่งถ่ายรูป แล้วก็จะมีสถานีที่อยู่ใกล้นะฮะ ว่าสถานีนี้อยู่ใกล้ขนาดเท่าไหร่ หกกิโล แปดกิโล แล้วก็จะมีรายละเอียดการเข้าออกสถานีสถานีนะครับ เป็นเวลาแล้วก็วันที่นะฮะ ว่าเข้าสถานีไหนออกที่ไหน อันนี้เป็นตารางสถิตินะครับว่าดับเครื่องเท่าไหร่ เดินเบาเท่าไหร่ เดินทางเท่าไหร่ครับ เป็นนาทีนะครับ แล้วก็เตรียมมาเป็นเปอร์เซ็นต์ทั้งหมด ส่วนอันสุดท้ายจะเป็นเชื้อเพลิงนะฮะ ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์เชื้อเพลิงกับความเร็วนะครับ ต่อณเวลานั้นๆนะฮะ เช่นตอนหกโมงสิบเอ็ดนาทีวิ่งด้วยความเร็ว หกสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ